งานในปีนี้นั้น จะเห็นได้ว่าประชาชนนั้นให้ความสนใจกับเรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นพิเศษ
คักอีหลีนี่
และในทุกๆ ปี
ว่ามื้อวานนี้
เรือหลวงจักรีนฤเบศร ทหารที่ได้ออกมาปกป้องประเทศแล้วนะครับ
คักอีหลีนี่
ซึ่งหลังจากนี้นะครับ จะมีไฮไลท์การแสดงพิเศษภายในงานวันเด็ก
พี่น้องเอ้ย
ซึ่งขบวนพาเหรดที่ท่านได้เห็นเดิน
กราบสบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า ฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อพี่น้อง แล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบน้องน้ำสาวลาวคนอินดี้2 พี่น้อง สบายดียามแลง สวัสดียามแลงเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็คือเก่าทุกคน มุมเก่ามุมเดิมเนาะจ้ะ มากับคุณแม่คือเก่าพี่น้องเอ้ย หลายคนก็สิสงสัยเนาะ สาวน้ำมีบ้านแล้วนอนกับใครนี่แหละทุกคน นอนกับแม่ หม่องหั้นก็หม่องคุณแม่ อันนี้ก็หม่องนี้ก็หม่องสาวน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้น้ำสิพาคุณแม่มาเบิ่งเขาเจ้าจัดงานวันเด็ก อยากสิบอกว่ามื้อวานนี้ก็เบิ่งอยู่สนามบินดอนเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าศูนย์เนาะถ่ายลงหั้นนะ ว่ายิ่งใหญ่แล้วพี่น้อง แต่ว่าที่นี่ยิ่งใหญ่กว่าอีกค่ะ มีทหงทหารมาเดินขบวน มาเดินโชว์ แบบว่า โอ้โห เห็นแล้วไม่อยากกระพริบตาเลยนะคะ หั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวน้ำก็เลยอยากนำคลิปดีๆ จากช่องยูทูบมาฝากพี่ต้อนน้องสาวน้ำเนาะจ้ะ หั้นแหละ โอเค ทุกคนไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะจ้ะ ว่าบรรยากาศสิเป็นจั่งใดนะคะ งานวันเด็กที่ประเทศไทย โอ้โห เพิ่นบ่ได้จัดแต่อยู่ในกรุงเทพเด้พี่น้อง เพิ่นจัดทั่วประเทศไทยเลยเนาะ แต่อยู่ลาวคือไม่มีนะคะ บ่เป็นหยัง ขอเบิ่งอยู่ประเทศไทยก็แล้วกันเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ปะ คุณแม่ คุณแม่ก็เบิ่งแหน่หลับแหน่พี่น้องเอ้ย
ในวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2568 หรือเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคม ซึ่งตรงกับวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2568
อยู่สิได้นี่แหละพี่น้อง พี่ว่างาม
ในวันนี้ผมได้พาทุกท่านเดินทางมาอยู่กันที่ท่าเทียบเรือจุกเสม็ด ฐานทัพเรือสัตหีบ ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี
โอ้โห
สืบเนื่องมาจากว่าในปีนี้นั้น ทางกองทัพเรือ โดยหน่วยงานกองเรือยุทธการ ได้ร่วมกับฐานทัพเรือสัตหีบ และหน่วยขึ้นตรงที่เกี่ยวข้อง ได้จัดงาน
ป้า มียนต์ เอ้ย
ยิ่งใหญ่
ปืน ปืน
โดยภายในงานนั้น ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนนำบุตรหลานเข้าเยี่ยมชมเรือรบหลวงจำนวนสี่ลำอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว ประกอบไปด้วยเรือหลวงจักรีนฤเบศรหมายเลข 911 ที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้าของทุกท่านในเวลานี้
โอ้โห 911
ซึ่งเป็น
เรือใหญ่
เรือบรรทุกอากาศยานขนาดใหญ่ที่สุดแห่งราชนาวีไทย
โอ้โห
นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้เยี่ยมชมเรือหลวงสิมิลัน ซึ่งเป็นเรือส่งกำลังบำรุงขนาดใหญ่ จอดอยู่บริเวณด้านท้ายเรือ
โอ้ย เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย อยากให้หลานมาเบิ่งอยู่
และเรือหลวงภูมิพล
เพิ่นไหมมา เพิ่นหนาว ติดหนาวบ่ โอ้ อันนี้ยังไดโนเสาร์
และนับว่าเป็นสุดพิเศษในปีนี้ ที่ทางกองทัพเรือยังเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เยี่ยมชมเรือหลวงช้าง ซึ่งเป็นเรือรบลำใหม่ เป็นเรือที่ใช้ในการยกคนขึ้นบก ที่มีขนาดใหญ่อย่างมาก และมีประสิทธิภาพ ประชาชนและเด็กๆ เข้าเยี่ยมชมกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว แต่ที่เป็นไฮไลท์ของงานในปีนี้นั้น จะเห็นได้ว่าประชาชนนั้นให้ความสนใจกับเรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นพิเศษ
ຄັກອີ່ຫຼີນີ້
และในทุกๆ ปี
ວ່າມື້ວານນີ້ບ່າວສູນໄປຖ່າຍຢູ່ສະໜາມບິນດອນເມືອງຄັກແລ້ວ ຢູ່ນີ້ແຮ່ງຄັກກວ່າພີ່ນ້ອງເນາະ ຄົນກໍຫຼາຍອີກ. ປ້າ
ท่านได้เห็นในตอนนี้เป็นคลื่นเยาวชนนับหมื่นเลยทีเดียว ที่ได้หลั่งไหลเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมเรือรบหลวง
ເຮືອລົບຫຼວງ ໂອ້
ซึ่งในวันนี้นั้น กองทัพเรือมีความมุ่งหวังให้เด็กๆ
ເຫັນບໍ່ແມ່
ได้มีความสุข
ໃນເຮືອໃຫຍ່ນະ
ได้รับความรู้
ທະຫານກໍຢືນເຝົ້າ
ความรักชาติ ให้ทุกคน
ຮັກສາຄວາມເປັນລະບຽບຢູ່ເນາະ. ໂອ້ ນີ້ໆໆ
พร้อมที่จะปกป้องสถาบัน เหมือนกับทหารที่ได้ออกมาปกป้องประเทศแล้ว
ຄັກອີ່ຫຼີນີ້
ซึ่งหลังจากนี้นะครับ จะมีไฮไลท์การแสดงพิเศษภายในงานวันเด็ก
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ซึ่งขบวนพาเหรดที่ท่านได้เห็นเดิน
ໄກເດ້ເນາະ ສຳຜັດຕິດຂອບສະໜາມນີ້ຄືຊິ
เป็นขบวนพาเหรดของนักเรียนจ่าทหารเรือชั้นปีที่ 1 และชั้นปีที่ 2 ที่จะมาทำการแสดงทางทหาร
ສວຍງາມ ປ້າ ມີແຕ່ຜູ້ຫຼໍ່ໆ ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ທະຫານໄທເນາະ
ได้ชมกันอย่างตื่นตาตื่นใจ นี่นะครับ ก็เป็นความสง่างามของนักเรียนจ่าทหารเรือ
นักเรียนทหารเรือ
ที่เตรียมพร้อมที่จะจบออกไปเป็นจ่าทหารเรือ ในวันนี้ก็ได้มาแสดงความสามารถท่าประกอบอาวุธทางทหารนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนและเด็กๆ ได้ชื่นชมกัน เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา หลังจากนี้จะใช้เวลาประมาณอีกกว่า 10 นาทีในการแสดงชุดนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านนั้นอย่าได้กระพริบตา และอย่าได้เปลี่ยนช่องไปไหน ไปชมการแสดงที่หาชมได้ยาก แฟนซีดริลของนักเรียนจ่าทหารเรือกันเลยนะครับ
ก็กำลังจะเริ่มสำหรับการแสดงแฟนซีดริลเลยนะครับ
ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ.
การแสดงโชว์ชุดแรกจะเป็นการแสดงโชว์ตัวท่องเที่ยว
เท่มากเลยทุกคน ໂອ້ໂຫ ຍິງອີ່ຫຼີບໍ່ຫະ? ໂອ້ໂຫ ຍິງອີ່ຫຼີອີກເນາະ.
ເບິ່ງກັນໄປຍາວໆເດີ້ພີ່ນ້ອງ. สาวน้ำก็ดูอยู่ ไม่ได้กระพริบตาเลยค่ะทุกคน ດຽວຊິວ່າສາວນ້ຳຫາຍໄປໃສ ບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງຢູ່ເດີ້ຈ້າ. ປ້າ ຄົນກໍມາເບິ່ງຫຼາຍໆເນາະ. ມຸມກ້ອງກໍຈະຢາກສີມົວໆພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ ຫຼໍ່ແຮງ. ดูกันไปยาวๆนะคะท่านผู้ชม ບໍ່ເຄີຍໄດ້ໄປເບິ່ງໃກ້ໆຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງ ນີ້ແຫຼະ ໄດ້ເຫັນແຕ່ຜ່ານໜ້າຈໍນີ້ແຫຼະເນາະຈ້າ. ຍິງອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ เท่มากเลยทุกคน หล่อเท่มากค่ะ โรงเรียนบ่ จักรีนฤเบศรบ่พี่น้อง ลำอ่านຖືກຢູ່ບໍ່ພີ່น้อง ພຸ້ນນະ ໝ່ອງພຸ້ນນະ โรงອີ່ຫຍັງບໍ່ຮູ້ ບໍ່ແນ່ໃຈຄືກັນເດີພີ່ນ້ອງ ອ່ານຜິດກໍຂໍໂທດນະຄະ ຂໍໂທດຂໍອະໄພຄ່ະ. ຖ້າມັກເພງຕົວນີ້ແຫຼະ ມັກຕົວດົນຕີຕົວນີ້ນະ. ຕຸງ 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 ເພາະວ່າສາວນ້ຳເຄີຍໄປໃນວັງນີ້ ເຂົາເຈົ້າໃຊ້ສຽງນີ້ແຫຼະ ທະຫານເດີນປ່ຽນສວນສະໜາມນະພີ່ນ້ອງ. ຄຸນແມ່ກໍນອນເບິ່ງຢູ່ພີ່ນ້ອງ ທາງຫຼັງພຸ້ນ ຫຼັບແດ່ບໍ່ຫຼັບແດ່ ເພິ່ນເມື່ອຍແລ້ວໄປຂຸດມັນເນາະ ໄປແຕ່ເຊົ້າ. ພ້ອມກັນຂະໜາດເລີຍເນາະ ແບບວ່າພ້ອມກັນເລີຍນະພີ່ນ້ອງ ພ້ອມເປັນພ້ອມເລີຍເນາະ.
ຍິງອີ່ຫຼີປືນນະ ປ້າງ. ຫຼໍ່ຂະໜາດເລີຍຈ້າ หล่อทุกนายเลยค่ะ ພາບບໍ່ຊັດປານໃດເດີພີ່ນ້ອງ ເປັນມານຳເຂົາເຈົ້າພຸ້ນເນາະຈ້າ. ຕອນນີ້ກະອັນນີ້ຢູ່ເດ້ ຕອນນີ້ກະຊັດຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍເນາະ ແບບວ່າທະຫານໄທນະ ອັນນີ້ແບບວ່າຈາກໃຈ ຫຼືວ່າຈາກຄວາມຈິງເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ແບບເບິ່ງເຂົາເຈົ້າແບບວ່າຫຸ່ນເຂົາເຈົ້າເປະຫັ້ນນະເນາະ ແບບດູທ່າທາງຄືແບບວ່າຂຶງຂັງຫັ້ນນະ ສາວລາວກໍບໍ່ຮູ້ຈັກຊິເວົ້າແນວໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືວ່າແມນຫັ້ນນະ ທະຫານໄທນະເນາະ ແບບວ່າຫຼັງຕົງ ເອວຫຍັງກໍບ່າຕັ້ງຫັ້ນນະ ເຊິ່ງມັນຊິຕ່າງຈາກທະຫານແບບວ່າທາງປະເທດອື່ນໆຫັ້ນນະເນາະທຸກຄົນເນາະ ก็ว่าได้นะ หรือว่าทหารไทยหล่ออะไรแบบนี้ค่ะทุกคน ມີເຂົາເອີ້ນວ່າ <laughs> ຫຼັງຕົງ ບ່າຕັ້ງ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວນ້ຳກໍເວົ້າໄດ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ສາວນ້ຳກໍຮູ້ສຶກແບບວ່າຊອບຫັ້ນແຫຼະ ທະຫານໄທເນາະ ເຂົາເຈົ້າແບບວ່າເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍດີນະເນາະພີ່ນ້ອງ ຂຶງຂັງຫັ້ນນະ ແມນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພາສາໄທກໍໄດ້ ເທ່ວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ສາວນ້ຳກໍເວົ້າໄດ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ຈັ່ງໃດເວົ້າຫຼາຍຊິຜິດເພິ່ນເນາະ. ขาตรง หลังตรง บ่าตั้ง ເອີ້ນ เท่มาก ໃຈກ້າເນາະ ເບິ່ງໜ້າຕາຄືແບບວ່າໃຈກ້າຫັ້ນແຫຼະ ໃຈມັກ. ເບິ່ງເຂົາເຈົ້າເດີນຍັງພ້ອມກັນກະດໍເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າຄືຊິຝຶກມາແບບເຫິງນະ. ເท่มากทุกคน เลิศค่ะแม่ ໂອ້ ເບິ່ງກັນໄປຍາວໆເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຍັງອີກເຍອະຢູ່ນະຄະ. ແມ່ນະນອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແມ່ທອງສານະຫຼັບແລ້ວ ເປີດໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງຢູ່ ເພິ່ນຫຼັບແລ້ວ. ຕຸງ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  ຕຸງຕຸງຕຸງ ສະໜາມມັກສຽງຕົວນີ້ແຫຼະ. ຕຸງຕຣິງ ຕຸງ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 . ເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍຂະໜາດເລີຍເນາະ ສວຍງາມອະທຸກຄົນ. ໂອ້ ຄັນບໍ່ມີພິທີງານວັນເດັກນີ້ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ເບິ່ງພາບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ແມ່ນບໍ່ຈ້າ? ຕຸງຕຸງ หล่อ หล่อทุกคนเลยค่ะ น่ารักทุกคนด้วยค่ะ เท่ สมาร์ท แมน ครบ. ອາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ເວົ້າໄປກໍໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າສະໜາມເວົ້າຄວາມຈິງແດ່ເນາະ ທະຫານໄທມີຄົນຫຼໍ່ໆ ໜ້າຕາດີໆນະ ເທ່ໆ ອັນນີ້ ຮຽບຮ້ອຍຫັ້ນນະ. ມື້ນີ້ເຂົາເຈົ້າເດີນກໍເປັນລະບຽບແຮງເລີຍ ຂາກໍແບບໄປພ້ອມກັນເນາະ ແຂນກໍຍັງໄປພ້ອມກັນນະ ມື້ນີ້. ໂອ້ ເບິ່ງຈົນລາຍຕາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕຸງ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  ຈັກຮ້ອຍນາຍໜ້ອຍເນາະ ຮອດບໍ່ຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຄືບັກຫຼາຍນະ. ນີ້ກໍຈະເດີນໄດ້ເນາະ ພ້ອມກັນແຮງດີ ຮຽບຮ້ອຍ. ຂາກໍໄປພ້ອມກັນເນາະ.
ຄລິບນີ້ກໍຊິຍາວແດ່ຈັກໜ່ອຍເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຕົ້ນຄລິບເພິ່ນກໍມາຍາວແລ້ວຢູ່ເນາະຈ້າ. ຖ່າຍຈົນເພິ່ນຈົບພິທີພຸ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍຄລິບກໍເລີຍນານແດ່ເນາະຈ້າ. ທຸງເຂົາເຈົ້າກໍງາມເນາະ ຈັກຄືມີສາມທຸງພີ່ນ້ອງ. ສາວນ້ຳຮູ້ແຕ່ອັນທຸງໄທ ແຕ່ວ່າສອງທຸງນັ້ນບໍ່ຮູ້ວ່າທຸງອີ່ຫຍັງ. ເຂົາເຈົ້າໂຊຄັກອີ່ຫຼີເນາະ. ໂອ້ ສວຍງາມອະທຸກຄົນ ເປັນລະບຽບແຮງອີ່ຫຼີ ລຽບແບບພ້ອມກັນຂະໜາດເລີຍນະ. ປ້າ ເບິ່ງຈົນຊິບໍ່ທັນ. ໂອ້ໂຫ. ໂອ້ໂຫ ນີ້ ໂຊຄືຂະໜາດເລີຍເນາະ. ເຈົ້າໂຊເກັ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ສະແດງຄືນະ. ໂອ້ໂຫ ງາມ ເທ່ຄ່ະ. ສາວນ້ຳກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນແບບນີ້ຈັກເທື່ອເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນີ້ກໍເປັນຄັ້ງແລກທີ່ໄດ້ເຫັນເນາະຈ້າ.
ทหารเรือ สุดยอดค่ะท่านผู้ชม ตบมือให้เด้อ เท่ทุกนายเลยค่ะ